สวัสดีค่ะ พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 18 นะคะ กันยายน 2563 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้า สีน้ำเงิน สีครามนั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องขออภัยนะคะ พี่น้องคะนะใส่ชุดสีดำเนื่องจากว่าพอดีญาติ ผู้ใหญ่ของป้าหมอเสียนะคะ พี่น้องคะนะ เช่นเดิมค่ะ การทำนายดวงโดยรวมนะคะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทของพี่น้องทั้ง 8 วันเกิด นำเรื่องราวดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางนั้นไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเช่นเดิมนะคะ พี่น้องค่ะนะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างเนาะ ปรากฏว่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเป็นห่วงคนในครอบครัวคนรักนี่อย่างนี้นะคะ เป็นห่วงคนในครอบครัวคนรักนะคะ ลูกๆหลานๆนะแล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ ในส่วนครอบครัวคือพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ถ้ารอเงินอยู่ก็จะได้เงินนะคะ เขาบอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์ช่วงการเงินนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงของขาขึ้นแล้วล่ะค่ะ พี่น้องคะมีโชคมีลาภเข้ามา แต่ก็ยังคงที่จะ มีความรู้สึกว่า ยังไม่พอเพียงในเรื่องของการเงินนะ แต่มันก็ยังดีกว่านะคะ ที่ไม่มีเงินเข้ามาเลยนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะ แล้วก็โชคดีนะคะ ในเรื่องของ ลูกค้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีขึ้น แล้วก็ใช้ความรักความเมตตานะคะ ในส่วนของคนรักบริวาร คือพี่น้องวันอาทิตย์นะป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์เนี่ยดวงเริ่มเปิดแล้วจริงๆนะคะ พี่น้องขาบางท่านนั้น ก็มีความรู้สึกว่ายังไม่โอเค ก็ให้รอหน่อยนะคะ พี่น้องขานะประเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์โอเคค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไร พี่น้องวันอาทิตย์ก็คงยังเป็น นะคะ ผู้หญิงเกร่งผู้ชายเกร่งอยู่นะคะ อย่างนี้นะเป็นหัวหน้านะคะ เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องเหนื่อยนะคะ และถึงจะสำเร็จนะคะ แต่คิดว่าไม่เกินกำลังของพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ โอเคค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข61มี18นะคะ มี61แล้วก็18นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้าง สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะทำนายโดยรวมบอกว่าก่อนหน้านี้พี่น้องวันจันทร์นั้นโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ ทรัพย์สินมรดก หรือทำอะไรเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้า แล้วก็ตอบโจทย์นะว่าอย่างนั้นนะคะ โชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานกิจการมั่นคงขึ้นคือตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ และก็ในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์ที่จะออกเดินทางแก้ปัญหา นะคะแล้วก็อาจจะไปหาหมอก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะอย่างนี้แต่สำหรับ6ดาบไม่น่ากลัวนะคะพี่น้องวันจันทร์บางท่านก่อนหน้านี้มีปัญหาอุปสรรคนี่ก็บอกว่าต่อไปนี้คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความเมตตานะคะช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีค่ะเพราะฉะนั้น ในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ย ยังคงดีอยู่นะคะถ้าดูตามนี้นะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่านี่นะคะ ไปหาหมอจริงๆด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวัน จันทร์บางท่านนะคะ พี่น้องวันจันทร์บางท่านไปหาหมอนะคะ หรือไม่ก็พาใครไปหาหมอก็ได้นะคะสำหรับไพ่เดเรสต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะในทุกเรื่องใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะให้พี่น้องวันจันทร์ ระมัดระวังและก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะมีโอกาสที่จะกำเริบได้ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี10มี63นะคะมี10แล้วก็63นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนคะพี่น้องวันอังคารนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ มีความรู้สึกว่าผิดอกผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรา อย่างนี้นะคะผู้ถือกฎหมาย หรือไม่ก็พี่น้องวันอังคารนั้นอารมณ์ไม่ปกตินะคะแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยได้ดั่งใจกับบริวารนะคะอย่างนี้นะและก็ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่า เรื่องของการเงินนั้นเนี่ย แทนที่ว่ามุ่งหวังตั้งใจว่าจะได้เงินนะคะก็ได้มาและมันได้มาแบบไม่พอเพียง คืออย่างนี้ก็ต้องทำใจนะคะในวันพรุ่งนี้ใครที่รอเงินอยู่ก็จะได้นะคะพี่น้องค่ะนะแต่มันก็ยังได้ไม่ตามที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้เพราะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารขาเรื่องของการเงินนั้นเนี่ย ก็อย่างที่เคยแนะนำมานะคะพี่น้องค่ะนะเราก็ต้องพยายามนะมันอาจจะไม่ได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ยมันก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็เราก็ต้องมาประหยัดอดออมวางแผนการเงินเอาเองนะระมัดระวังเรื่องของบริวารจริงๆด้วยนะคะจะมีบริวารบางท่านนั้นเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องวันอังคารหน่อยนึงนะคะอย่างเช่นทิ้งภาระนะคะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งไว้ให้กับพี่น้องวันอังคารนะ ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของบริวารและอารมณ์ของตัวเองนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนี้กันค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอังคารเรื่องอะไรนี่เห็นไหมคะ ทักพิเศษว่าพี่น้องวันอังคารต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียง กับบริวารคนในครอบครัวนะคะเพื่อนบ้านข้างเคียงหรือไม่ก็บริวารในที่ทำงานนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะถ้าขึ้น Tower นั้นมันก็แค่2เรื่องนี้นะโอเคค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี15มี51มี15แล้วก็มี51นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นบอกว่า พี่น้องวันพุธกลางวันทักดีมากค่ะในวันพรุ่งนี้นะ1เรื่องของการเงินตอบโจทย์ในเรื่องของการงานก็ตอบโจทย์นะคะ ช่วงขาขึ้นทุกเรื่องนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำงานก็จะได้เม็ดเงินเข้ามานะคะแล้วก็ได้อะไรมาแบบฟุกๆเนี่ยโชคลาภไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องของกิจการหรือเรื่องของลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวัน พุธกลางวันนั้นป้าหมอว่าดวงเปิดรอข่าวอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะอย่างเช่นใครที่ว่างงานอยู่ ก็จะได้รับคำตอบว่าเอ๊ไปทำงานได้แล้วนี่อย่างนี้นะคะและใครที่เป็นเจ้าของกิจการในวันพรุ่งนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะนี่เป็นขบวนเลยค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะโอเคยินดีด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพุธกลางวันเรื่องอะไรอ้าวดวงเปิดจริงๆด้วยนะคะอุดมสมบูรณ์ต่อไปนี้ดวงตั้งดีทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินและเรื่องของบริวารนะคะทุกอย่างสมบูรณ์แบบคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะสาธุขอให้เป็นแบบนี้นะคะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข8มีเลข1มีเลข6แล้วก็มีเลข2นะคะมีเลข8มีเลข1มีเลข6แล้วก็มีเลข2นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้าง เอาละสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นจะดีเหมือนกับกลางวันหรือเปล่าดูค่ะ แน่ นะคะก่อนหน้านี้ความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นนะคะและในวันพรุ่งนี้ยังคงที่ต้องเคลียร์งานนะคะพี่น้องค่ะนะ เคลียร์งานเคลียร์ในเรื่องของลูกค้าเคลียร์ในส่วนของกิจการนะภาระงาน นะหนักๆคือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าหวงแหนนะคะเรื่องของการเงินมีการจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินนั้นออกเป็น4ส่วนแล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ดวงเปิดแล้วเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องค่ะนะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่าระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องค่ะนะและก็เรื่องของอารมณ์ อย่างนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้ดั่งใจแล้วก็เหนื่อยหนักสุขภาพก็อ่อนแอว่าอย่างนั้นค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนระวังเรื่องเดียวค่ะคือเรื่องของอารมณ์และเรื่องของสุขภาพคู่กันไปด้วยนะคะ2เรื่องนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข21มี10นะคะมี21และก็10นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธโทษนะคะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นทำนายโดยรวมเช่นเดียวกันค่ะเอาละก่อนหน้านี้ง่วนอยู่กับเรื่องของการเงินและยังง่วนกันต่อในวันพรุ่งนี้ <laughs> หนักค่ะก็คือหมายความว่า ภาระในเรื่องของการเงินหนี้สินนะถ้าเกิดว่าเรามีหนี้สินก็มีการที่ว่าจะต้องจ่ายเขาค่ะพี่น้องค่ะและก็พรุ่งนี้รอเงินเงินก็จะเข้าแล้วก็ออกเลยเนื่องจากว่าเรามีภาระมีพันธะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือหนี้สินนี่ไงคะค่ะ และถ้าสมมุติว่า เรามีลูกหนี้ พี่น้องวันพฤหัสบดีก็ ต้องทำใจนะคะถามว่าจะได้เงินคืนไหมได้เงินคืนแต่อาจจะไม่หมดไม่ครบ แค่บอกว่าให้เราเอามานะคะครึ่งหนึ่งก่อนหรือประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ต้องทำใจช่วงนี้แต่ว่ายังคงมีเครดิตอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีระมัดระวังเรื่องสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะนะ สุขภาพไม่ค่อยโอเคนะโรคภูมิแพ้โรคเก่าจะกำเริบนะประมาณนี้นะคะสำหรับ The Red และมีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาลนะคะไปทำกิจทำการหรือพาใครไป โรงพยาบาลหรือไปเองก็ได้นะสำหรับ The Red นะคะระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะมาดูไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่าเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะคะแล้วก็การศึกษาอบรมให้ความรู้นะก็คือไพ่ตัวนี้ดีและยังคงที่จะดีอยู่คือพี่น้องวัน พฤหัสบดียังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้การช่วยเหลือพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข6 2แล้วก็1 3นะคะ6 2แล้วก็1 3นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์จ้ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทุกวันทุกวันนี่เป็นแบบไหนนะพยายามดันพี่น้องวันศุกร์ให้ขึ้นนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะทำนายโดยรวมนะทำงานหนักๆลุยๆนี่นะคะทำงานหนักๆลุยๆแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ออกเดินทางทำกิจทำการนะคะแก้ปัญหาถ้าเป็นแบบนี้นี่ก็คือหมายความว่าพี่น้องวันศุกร์ มีความรู้สึกว่ามีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของญาติสนิทมิตรสหายไปเยี่ยมญาติเขาป่วยหนักนะคะ อย่างเงี้ยหรือเขาเคราะห์ร้ายนี่สำหรับ10ดาบนะในวันพรุ่งนี้คาดการอะไรไว้ นะคะ ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องทำใจนะคะพี่น้องวันศุกร์นะมีความรู้สึกว่าเราจะผิดหวังสักหน่อยหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือเรื่องของการขอความช่วยเหลือก็แล้วแต่ พี่น้องวันศุกร์ก็จะต้อง เผื่อใจแล้วก็วางแผน2แผน3ต่อไปนะคะพี่น้องค่ะนะยังคงทำงานลุยๆอยู่นะและเราคิดป้าหมอคิดว่าไพ่ใบนี้นั้นพี่น้องวันศุกร์คงจะเอาไหวเอาอยู่เอารอดด้วยความที่เราขยันอดทนนะคะลุยๆในการทำงานนั่นเองค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่า ต้องรู้จักปล่อยวางนะคะเห็นไหมคะ เป็นพระฤาษีสมถะสมดุลพี่น้องวัน ศุกร์ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนคุ้มครองพี่น้องวันศุกร์นะคะพี่น้องค่ะนะค่ะแล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการศาสนา การศึกษาได้ด้วยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือหมายความว่าพี่น้องวันศุกร์นะคะ อย่างเงี้ยก็ต้องรู้จักใช้ชีวิตให้สมถะสมดุลนะคะเหมือนพระฤาษีนั่นเองค่ะ ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข7มีเลข8มีเลข1มีเลข9นะคะมีเลข7มีเลข8มีเลข1แล้วก็มีเลข9นะคะพี่น้องวัน ศุกร์ค่ะและมาดูพี่น้องวันเสาร์จ้ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเป็นแบบไหนคะ พี่น้องวันเสาร์ดีนะเริ่มดีนะคะ อย่างนี้นี่ก็คือปัญหาต่างๆนี่โดนจัดการไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ แล้วก็ชนะนะสำเร็จทุกเรื่องด้วยความที่ได้ดาบสวมมงกุฎนะคะดาบก็คือปัญหาอุปสรรค ความที่เรามีปัญหาอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินหรือไม่ก็เรื่องของสุขภาพก็แล้วแต่นะคะเราก็จัดการเรียบร้อยแล้วและในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงที่จะหาเงินมุ่งมั่นตั้งใจทำเงินนะคะเอาเงินเข้ามาในมือมากที่สุดแล้วก็ทำอะไรเนี่ยจะหวังแต่เรื่องกำไรนะพี่น้องวันเสาร์นะต่อไปนี้นะ หาเงินนี่หาเงินแล้วก็ออกเดินทางทำงานทำกิจทำการเจรจา ในวันพรุ่งนี้สำเร็จกิจหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่ายังคงที่จะต้อง กังวลนะในเรื่องของบริวารในเรื่องของบุตรหลานนะในเรื่องของการเงินเป็นหลักคือพี่น้องวันเสาร์นะคะ เรื่องความมั่นคงในเรื่องต่างๆอย่างนั้นเนี่ยพี่น้องวันเสาร์อ่ะขึ้นเดอะมูนเนี่ยก็คือจิตตกอ่ะนะ ถึงแม้ว่าจะเริ่มตั้งดีแล้วก็ตามนะบางท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะคะเราทำณปัจจุบันนั้นให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะเราจะให้ได้ดั่งใจเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องมีในลักษณะว่ามันไม่ได้ดังที่หวังบ้าง เราก็ต้องทำใจนะคะ พี่น้องค่ะนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะ และอนาคตดีแน่ คือพี่น้องวันเสาร์ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มี1 1แล้วก็38นะคะ มี1 1แล้วก็38นะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ เพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรให้กับพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องค่ะนะดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเช่นเดิมค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ